หยอดกันหวานมากคู่จิ้นคู่นี้มีโอกาสขยับสถานะเป็นคู่จริงไหมเอ่ย อีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเอวา หรือเอวาตลกหกฉาก และยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดัง มายเมทเนท โดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นถูกจิ้นหนักมาก หลังมาร่วมงานด้วยกัน ถ่ายช่อง YouTube ทำคลิปด้วยกันบ่อยครั้ง และมีโมเมนต์น่ารักน่ารักจนทำแฟนคลับฟินและคิดไปไกลเคมีเข้ากันดีๆล่าสุดหนุ่มเนทได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ของสาวเอวา หลังเอวาโพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่น ถ้าเราเป็นคนดีเวลาจะนำพาสิ่งดีๆและคนดีๆเข้ามาในชีวิตเราเอง เหมือนเป็นของขวัญให้ เพียงแค่รอช่วงเวลาที่ใช่ เหมือนดอกไม้ที่รอเวลาเบ่งบาน หรือพระจันทร์ที่ขึ้นในยามค่ำคืน ทุกคนล้วนมีชีวิตของตัวเอง หนุ่มเน็ตได้คอมเมนต์ว่า ต่อไปนี้ไม่ต้องรอเวลาแล้วครับ เพราะคนที่ใช่อยู่ตรงนี้แล้ว งานนี้ทำเอาแฟนคลับแห่กดไลค์และแซวหนุ่มเน็ตจำนวนมากเลยจ้า สงสัยงานนี้ต้องจับตารอดูจริงๆแล้วค่ะว่า จากคู่จิ้นจะเลื่อนสถานะเป็นคู่จริงได้ไหมเอ่ย